คลื่นหลอนสยองขวัญ พอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค เก้าสิบ ที่คุณหาฟังได้ที่นี่ที่เดียว
เรื่องผีท้องแก่ เรื่องนี้มาจากเหตุการณ์จริงของผมกับเพื่อน พวกเราเคยไปลองของกันมา เป็นซอยเปลี่ยวและน่ากลัวมาก ได้ยินมาว่าผู้คนในละแวกนั้นเห็นวิญญาณผู้หญิงท้องแก่ยืนร้องไห้อยู่ใต้ต้นโพหน้าวัด แต่ผมไม่เคยคิดจะเชื่อเรื่องผีมาก่อน จึงชวนเพื่อนๆไปพิสูจน์
เฮ้ย ขนลุกเลยว่ะ กลับกันเถอะ กูกลัว
บรรยากาศทะแม่งทะแม่งยังไงไม่รู้ว่ะ พวกแกจะกลัวอะไรกันวะ เรามาลองของกันนะเว้ย ทำเป็นปอดแหกไปได้ ผีไม่มีจริงหรอกว่ะ ถ้าแน่จริงออกมาเด้
พวกแก คิดอยากจะลองดีเหรอ
เอ๊ะ เสียงใครพูดวะ
ผมหันไปโวยไอ้กุ้ง แต่แล้วภาพที่ผมเห็นมีผู้หญิงผิวขาวท้องแก่ยืนอยู่และโบกมือไปมา ผมจึงหันหน้ากลับและหันไปมองใหม่ให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่ง ผู้หญิงคนนั้นก็ยังไม่หายไป มันน่ากลัวมาก ท้องของเธอขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ระเบิด เลือดไหลออกมาเป็นทางยาว เศษเนื้อและก้อนเลือดตกกระจัดกระจายไปติดเนื้อติดตัวของผมและเพื่อนๆ
เฮ้ย ไอเอก ยืนอยู่ได้เป็นสิเว้ย
จะไปไหน รอดู
กูกูกูกลัวแล้ว รุ่งเช้า พ่อกับแม่ผมพาไปทำบุญที่วัด เพื่ออุทิศส่วนกุศลไปให้ผีท้องแก่ที่หลอกผมเมื่อคืนนั้น พระก็เล่าให้ผมฟังว่า ซอยนั้นเคยมีผู้หญิงท้องแก่ เธอเสียใจที่สามีไปมีเมียน้อย จึงผูกคอตายใต้ต้นโพ ทำให้ผมกับเพื่อนนอนไม่หลับ หลอนอยู่เป็นอาทิตย์ ใครจะเชื่อหรือไม่ แต่ผมคนหนึ่ง เชื่อแล้วว่าการลองของมันเข้าถึงตัวจริงๆ
ติดตามตอนใหม่ได้ที่เว็บไซต์ iNNNews กับคลื่นหลอนสยองขวัญ พอดแคสต์เรื่องเล่าผีจากยุค เก้าสิบ ที่นี่ ที่เดียว